กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้แล้วเอา ลง
กราบสบายดี FC ทุกท่านเนาะพบกับซองน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลง
บรรยากาศแม่ก็ครึ้มครึ้มสิฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง เด้
มาเบิ่งกล้องหลัง
ฮ้อนพี่น้อง
คือมามืดมาครึ้มแท้พี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้องเอ้ย
ป้าตะ
ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง
บ่าวตายอยู่ทางนอกอุ๊ยมื้อนี้เข้าบ้านใหญ่เลยมื้อนี้
แม่นแหละ
อ้าวพอเนยบ้านตัวมันแตกบ่ซองบ่
แจกที่ไหน
เจ้า บ่เถื่อมันแหย่น่ะเด้นั่นน่ะ
ตอนมันเนี่ยไปว่างกระแทงมัน
ไปกินข้าวปะ
โอ้
บ่ เห็นอะไรปะ
ขอให้มันคืน มันติดสี อันนี้มันไป
ได้บ่ได้บ่
ขอไว้
อ๋อ พอเห็นเฮือนชาวจันหอมกับแบบนี้เนาะก็เลยว่าเอ้า ซื้ออยู่น้ำข้าวมาบัด
บ่มันนอนอันนี้มันตกลงตกลงอ่ะใจ
ฮะ
มันนอนมันตกลง
พากันไปกินข้าวกินน้ำก่อนไป
บ่อย่าเพิ่งเห็นมัน
มันก็บ่มีรูเลยป่ะนี่
เอ
มีแต่เขาคอออกมา
อ เฮือนสาวจันหอมมาล้มหัวนิ้วมือ
โอ้
แสดงว่าเขาบ่ได้ขอซื้อมาใหม่ๆนี่ได้
ไม่เป็น
บ่ชื่อมาวางไว้มัน
ใหม่ๆนี่
ไม่เป็นมันเหี่ยวป่ะนี่มันเหี่ยวแล้วมันตก
หาว อันนี้พยายามเก็บทาสีไว้ทาสีมันอยู่ บ่ให้มันกรอบเขาว่า เราทาสีอ่ะ
ไม่สิครบเลยเด้อ
ว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ได้นี่ไปกินก่อนก็ได้เดี๋ยวจังกินใหม่
เจ้าบริเหตุ
แต่พี่น้องเอ้ย พอเนยขอมื้อเช้านี่ไปจักแห้งโพบจักมันแตกบ่แล้วนี่
ยังแตก
ปูนนี่ <laughs>
ว่าเห็นพอดีก็แตกแล้วเว้ย
น่าแตก
ไหนพูดแต่
แหย่
อันนี้
เออแหย่สองบ่แหย่ทั้งเทิงพี่สองข้าง
มันแย่เพราะว่ามันชุดลง
เออ
มันชุดโต
เอ
เขาบอกสั่งมาแก้พวกเห็ด
อ เขาก็บ่มาแล้วเนาะพี่น้อง เอาไปกินข้าวก่อนป้าป้า แม่ปุ่งก็สิไปเลยพี่น้อง กินข้าวกินน้ำก่อน ปลูกลำมันแล้วมันน้องเนยก็มาผักลำมันเนาะ ใส่พญายจอยพี่น้องเอ้ยโอ้โห เห็นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมันน้องเนยก็ได้ อันนี้แบบ
ฟังกุ้ม
เพิ่นเฮ็ดแบบชั่วคราวพี่น้อง สิประก่อแท่นก่อหยังมันก็สิซ่าหรือว่ามันก็สิใช้งบหลายเนาะ อันนี้เฮาก็จักอัน แนวใดพี่น้องเอ้ยจะก่ออยู่มันหักแบบ มันก็ต้องใส่งบอีกพี่น้องเอ้ยหรือจะเอาแนวใดดีเนาะ หรือว่าสิเอาแบบตะกร้ายังมาว่างก่อนบ่แบบก็บ่อยากว่างกับพื้นดอกพี่น้องนะอยู่แนวกินแต่ว่ามันก็จำเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
มันยังงานกับ
เออ
หลายเวียก
เบิ่งไปเบิ่งไปส้มกันพี่น้องว่าสิเป็นอะไรกันแน่เนาะ
ว่าเป็นเฮ็ดหยัง
มาแต่สีขาวฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มาให้กินข้าวฮะ มาแต่สีขาวบ้านเธอม่วงพี่น้อง กับน้ำพร้อมพนักมาน ได้ทั้งห้ามได้ทั้งขาว บรรยากาศก็มืดผ้ามืดพ้นเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เขาพอเนื้อย่อลงครับมาให้กินข้าวโลดเทิงผม เขาจะย่อลงเอง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขายังซ้อนนะแป๊บหนึ่งไปโลดมาให้กินข้าวโลด เออซอยพญาจอยพญาจอยแซมแซม เออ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 กระยาพอไอ้พ้นสิโตก็เร่งโลดมันเป็นหยังดอก ท่านนี้ก็เร่งท่านนี้ก็เร่งพี่น้องเอ้ยจิเป็นงานหลายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิไปตอกน้ำมาจับใส่พ่อใหญ่จอยเนาะอ้อมหัวเพิ่นตอนนี้แม่ใหญ่จื้นนั่น นอนเผาสวนมันพี่น้องไปปลูกเมื่อเช้านี่ย่านงัวดึงไปกินเนาะเพิ่นนอนเผาเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้มาเลย แล้วก็พ่อใหญ่จอยสิไปปลูกรอบแรงเนาะ เพิ่นเก็บมันอยู่พี่น้องเลยนะ สิไปปลูกรอบแรงบัด งานเร่งบ่พ่อใหญ่จอย งานเร่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นผ้าขึ้นพ้นสิมาเพิ่นแห่งดีใจเพิ่นแห่งกับปลูกมันน่ะ ดูพ่อใหญ่จอยนะพี่น้อง
ไปเอาห่างมาก่อน
เพิ่นเฒ่าแล้วแต่เพิ่นกระดุขยันพี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ด
ดูผู้เดียวก็ได้ ลูกเต้าแล้วซอย
อ้าแมลงไผ่หลาย
สวัสดีพี่น้องแซ่ลำมันเนี่ย แรกก็จะไปปลูกอีก
แล้วเท่าไรก็เอาเนาะ พอได้ตื่มกันมาแลงเขาก็ผักอีกแล้วนะ
แล้วมันย่ำอยู่เรื่อยๆแล้วบ่ยาว
ปลูกจนแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ฝนก็สิตกมาอีกแล้วมันถ้าไผปลูกตอนนี้ก็ บ่ตายพี่น้องเอ้ย พอดินมันซุ่มเมื่อวานน่ะฝนตกก็แห้งแห้งเนาะ แม่นดินมันซุ่มมันก็สิติดเลยพี่น้อง สิมาเบิ่งเพิ่นเซาะบานประตูทางนี้เนาะ ตอนนี้กำลังสิเข้าบานประตูพี่น้องเอ้ย ได้เหล็กเพิ่นมัดไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพอน้องอาเนยกับบ่าวตายมัด สิเทคานมาแรงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งรอบนอก มันเหี่ยวโพดโพมันเหี่ยวนะ นุ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็เอิ้นนุ่นเนาะมันเหี่ยว โพดโพว่าลายกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเซาะพี่น้อง เซาะบานประตู
เออเด้ เบิ่งแล้ว
อะไรนั่น
อย่ามาเลิงเนาะ
มาตั้งมาเบิ่งมา
ผู้หนึ่งอยู่ทางในผู้หนึ่งอยู่ทางนอกพี่น้อง โอ้
เออเด้อ มือออกก่อนเข้า
ตะเกิมผ้าเกิมพลใหม่เลยพี่น้องพอ ตัวทำเป็นลมเป็นทวนนะเนี่ยเด้อบัด ตกก็ขอให้ตกจบตกงามฝนกำลังมามาไว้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 มาแบกข่าวซอยกัน อุ้ย ฝนกำลังตกมาเลยพี่น้อง มันหยกเข่าเลยพี่น้องพอ ฝนมีดใหญ่มาอีกแล้ว ยกเข่าก็ต้องเฮือนพี่น้องบัดนี้ โอ้ตกดีตกงามเด้อ
เอาห้ามเนี่ย
ไว้ริมริมพาเด้อห้ามนะ แม่ใหญ่บานนี้เติกบ่บ้าแม่ใหญ่บานนี้เทศ ไว้แห่งญาติแล้วหน้าโคกผู้
เพียงคุณซัก เอาให้ตลาด
ป้า อืม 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 คนมันสิมาพี่น้องเอ้ยเอามีแต่ขาวได้นี่สี่สอบนี่ สี่สอบได้หลายเติมเนาะ อันนี้ขาวตัวนี้ขาวไม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย สีขาวมาไว้ก่อนละสี่สอบพี่น้อง เออ คั่วแล้วนี่ก็ <laughs> กินต่างกันเฮือนไก่กันพี่น้องเอ้ยมีหยังก็กินนำกันคือเก่าเนาะ ก็สิลงไปหนึ่งพ่อนข้าวซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็กินอยู่นำกันคือเก่าหั่นแหละ สอบขาดบ่ โอ้ยสอบเขี้ยติ ปาโถ หุบเอาดูห้ามตอนนั้นได้บ่จัก บ่ได้อันนั้นนะ สอบเขี้ยเข้ามัดบ่แน่นว่าซั่น เออๆ จักเด้ สอบเขี้ยพี่น้องเอ้ย ปันลงมันกินโลด ไก่ลายโตเป็ดไก่ ลมพ้นก็มาเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวเจ้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ย ตกดีตกงามเด้อเนาะ ตอนนี้ก็พ้นกันยิบๆพี่น้องเอ้ย แบกเข้าไปเลย ท้องผ้าพี่น้องมาดูสีคามพี่น้อง เละดำปื้อๆนะพี่น้องเนาะ โพดโพพี่น้องเอ้ย เป็นลมเป็นทวนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ <coughs> ได้เสียใส่ซอยดอก จะมาย่างไปซะเลย จักเหยียบกระตุกกระติกล่มสะล่มทราย ป้าพี่น้องอิหยังอันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอม มันตัดออกมาแต่ไสนี่ ปลอมกาพี่น้องเอ้ยตายแล้ว โอ้ยเอาตัวนั้นใส่กระสอบนะเพาะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เออ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาใส่พริกก็เห็นฮักกระจุ่มของใดนี่
เอาใส่โลด
เออแบบงานเร่งมาซะ
แล้วแล้วมันกระสอบมันเอาตัวนั้นเด้อ กองตัวนี้
ไปจุ่มน้ำ พอห้างนกกระปิ้วมาแตะเทิงพอ พี่น้องกระปุกมาผักมันซอยไปจอยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยแข็งเล็กเนาะ ว่าความจ่อเลยจ่อลงจ่อลง
มันได้ละเถาเลย แล้วถูกเวียกลายเห็ดแต่เวียก เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรนะ สำหรับพาจากเพียงเท่านี้เพียงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมเนาะ แม่น้องอาเนยก็ย่านฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย อัน โอ้ แลกำแม่น้องอาเนยก็สิพักมันซอยอันพ่อใหญ่จอย หรือว่าไปนำแม่ใหญ่จื้นบ่เนาะ
น้ำงัว
ย่านว่ามันปบพ้นงัวมันก็สิบ่มีดอก
โอ้ย ตับอยู่หั่นแหละ
ค่าแต่อากาศบ่แดดจังว่ามื้อนี้ ฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง